สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกมแข่งรถนะฮะมันเพิ่งเปิดวันนี้เลย อีกแล้วไม่ได้อ่านชื่อเกมอีกแล้วแต่เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะครับแล้วผมก็เคยเล่นช่วงที่มันทดสอบมาแล้วด้วย และนี่ก็ผมก็เพิ่งโหลดสดๆมาแบบสดๆเลยดูดิเนี่ยอะไรยังไม่รู้ยังไม่ได้รับเลย เรามาลองเล่นกันเลยนะครับช่วงเบต้ามันก็เป็นเกมเหมือนกับ เกมอะไรวะ Speed Drifter มันจะเหมือนกับ Speed Drifter เลยแต่ภาพมันจะสวยกว่าแค่นั้นเองเห็นป่ะเมื่อกี้มีตัวทีแล้ว มาเรามาเริ่มเล่นตาแรกกันเลยรถที่ผมเลือก ไอ้คันนี้ผมไม่เคยเลือกในช่วงเบต้านะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่มันก็น่าจะดีอยู่แหละ ใครสนใจไปโหลดได้ใน Play Store เลยนะครับแต่ช่องผมไม่ใช่ช่องรีวิวเกมวันนี้เราจะมาเล่นให้ดูกัน มา มันจะ ดูภาพดิ ภาพโคตรแจ่ม ไม่รู้ว่าเพลงจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะขอรีเสียงหน่อย มา3 2 1อุ้ยรถเราโคตรเท่ไป ผมก็พอมีพื้นฐานนะ ว่ามันดิฟยังไงเลยอะไรเงี้ย มันก็จะได้ดูสบายตาหน่อยจะได้ดูไม่โชว์ห่วยอะ ไป ตอนนี้ผมนำโด่งเลย นำโด่งเนี่ยเหมือนจมูกโด่งว่ะคล้ายๆกันนะ อุ้ยคันนี้แบบ ในตัดดีว่ะไม่รู้ว่าเรียกในตัดหรือเปล่า เอาเหอะ เฮ้ยอย่าชนนี่ลูกพ่อ ขนาดเบต้ายังขนาดนี้นะถ้าไม่เบต้านี่จะขนาดไหนเนี่ย แต่ภาพมันสวยจริงลื่นด้วย เล่นนานก็เครื่องร้อนได้นะ ไปแล้วจ้า โอ้ รถเราแม่งอุ้ยคุมดีอ่ะคันเนี้ย ถ้าใครจะเริ่มเล่นนะเล่นรถคันนี้ ไม่รู้นะ <laughs> มันดีอ่ะผมชอบอ่ะนี่เนี่ยดูดิ โอ้แต่ผมขับไม่ดีเองอ่ะขอโทษที มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เห็นป่ะฝั่งนู้นมันตามมาแล้วเฮ้ยแต่มันเลี้ยวง่ายแบบผมชอบอ่ะดูดิเนี่ย ผมชอบโอ้ยมีอุโมงค์สวยๆตามไม่ทันหรอก เพราะรถเพ่มันแรง โอ้โหแรงแรงเกินแรงเกินแรงเกิน โอ้ย เข้าเส้นชัยแล้วโอเค อุ้ยแรงจริงคันเนี้ย ใครอยากเล่นรถคันแรกเลยคันนี้เลย ไม่รู้มันชื่ออะไร <laughs> ดูทรงแล้วก็จำมันเองเลย เข้าภายใน1 นาทีกว่าอุ้ยถือว่าเร็วนะ ไม่รู้มันบอทหรือเปล่าเนี่ยประเด็นอะ เพราะมันตาแรกเลยไง นี่ ใครชอบสายแฟชั่นนะเกมเนี้ยเหมาะกับคุณที่สุดเลยเพราะมันดูสวยไปหมดเลย เครื่องแต่งกายรถ แล้วก็หน้าตามันแต่งได้ค่อนข้างที่จะอิสระอยู่นะ อีกสักรอบไป ผมก็ ตอนนั้นนะที่ผมโหลดมาเล่นผมคิดว่ามันเป็นตัวเต็มเว้ย แล้วผมเล่นทุกวันเลยช่วงนั้นนะแบบอินจัดเลยแรงผมสูงอยู่นะ ตอนนั้นนะ และรู้ว่ามันเป็นรอบทดสอบเท่านั้นแหละโอ้โห ก็ต้องเริ่มใหม่สิครับท่าน ดูมันจะเป็นแบบเดิมนะ โอ้ยมันบอดหรือคนว่าชุดมันสวยเกิน นี่ใครสายแฟชั่น ดูไว้ เล่นแล้วติดหนึบเลย ติดหนึบหยุดเติมไม่ได้เงินในกระเป๋าโคตรหาย <laughs> ไป ดูดิแค่อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะบอกว่าแค่ปองก็กินขาดแล้วกำลังจะโม้แม่ง เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว แต่ว่าคันนี้เราต้อง เลี้ยวดีๆหน่อยนะเพราะมันจะ ดิฟยากนิดนึงว่ะคันนี้แต่แม่งแรงแค่นั้นนะ ดิฟยากแต่แรงอ่ะ เอาไงอ่ะ เป็นผมบอกเอาดิฟง่ายดีกว่านะเพราะเกมนี้เป็นเกมดิฟอะ ชื่อ โหดูดิกดสุดอะ แล้วก็เลี้ยวอีกวืบ โอ้โหกดสุดจริง เว้ยแต่เราก็นำอะคือรถคันนี้มันแรงไง มันจะไม่ให้แมปอื่นผมเลยหรอวะหรือมือใหม่อยู่ว่าไงฮะ โอเคนี่ ชอบว่ะ ไม่ได้มองบรรยากาศเลย <laughs> เลี้ยวเลี้ยวไป กดหมดปอก โอเคได้อยู่โอ้โหเลี้ยวอีกนี่แหละโอ้โหน้ำโดง ขนาดอุโมงค์ยังสวยอะ ไม่ได้อวยนะครับ มันสวยจริงๆแล้วก็อันนี้น่าจะไม่ใช่ปรับสุดนะเพราะถ้าปรับสุดเครื่องมันจะไม่ไหวเอาแค่นี้ก็พอแล้ว มันมีทางลัดด้วยนะในแต่ละด่านจะมีทางลัดเป็นของตัวมันเองเราก็ต้องสังเกตด้วยแต่ผม ไปไม่ทัน แล้วก็การแต่งตัวรถเท่าที่ผมเห็นนะ มันจะแต่งได้ยันล้อแม็กเลยอะสีอะไรเงี้ย มีเยอะแยะนะฮะ มันไม่จำเจเหมือนกันเถอะถึงจะเป็นรถคันเดิมก็เหอะแต่ว่า skin น่ะ มันจะเหมือนกับ skin รถมันจะแต่งได้เรื่อยๆอะ ถ้ามีระบบแต่งงานนี่จะเป็นไอ้นั่นเลยนะ อะไรนะ Speed Drifter 2เลยนะแต่เกมนี้เหมือนจะไม่มีระบบแต่งงานนะ นี่ได้ของรางวัลแหละเอาอีกรอบไป เพื่อความชัวร์ว่าเราโหดจริง ตอนนี้ตอนที่ผมเข้ามามันบอกเซิร์ฟเอเชียสีแดงอ่ะก็คือคนเล่นกันหนาแน่นนะ เกมเพิ่งเปิดก็เงี้ยแหละ บอทปะวะเนี่ย มันรูปโปรไฟล์มันไม่เปลี่ยนกันเลยนอกจากตัวผมวะ มันอาจจะไม่บอทก็ได้นะแต่ map เดิมเนี่ยประเด็น เราเวลน้อยเราก็ได้ map เดิมไปก่อน เดี๋ยวดิ ชุดอย่างสวย แล้วมันลุยกันเลย3 2 1กดให้ตรงจังหวะนะก็กดตรงจังหวะมันชื่อว่า perfect ดูดิความแรงอ่ะยังไงเรารถผมก็นำอ่ะเพราะมันแรงจริงคันนี้ โอ้โหแต่ดูมันดิฟดิ ดิฟไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะ ความแรงอ่ะถ้าทางตรงอ่ะ ถนนไหมอ่ะ ยางแตกอ่ะ ป่ายาง24 ชั่วโมงอ่ะ ป่าชั่วโมงเดียวไม่ได้หรอพี่24 ชั่วโมงพี่ก็นานเกินอ่ะ ไปแล้ว โอ้โหผมเอียงตัวตามเลยเนี่ย อินไง ไม่ได้เล่นเกมแข่งรถแบบนี้มานานแล้ว เล่นแล้วมันอินนิดนึง มี R35 ด้วยนะใครเป็น วัยรุ่นยุค 80 90 ก็คงจะถูกใจเลย แล้วเกมนี้เขาเอารถดังๆมาทางนั้นเลยใครรู้จักรถดีแบบ คงเป็นลูกรักไปเลยแหละเกมนี้ ผมนำโด่งอีกแล้วไปแล้วเจ้ คงจะกินขาดแล้วแหละตอนนี้นะ ถ้าตามมาทันมึงก็โปแล้ว คงไม่มีนะเกมเพิ่งเปิดด้วยนี่ทางลัด นี่จะมาทางลัดให้ดูเนี่ยทางลัดอยู่นี่ปะ นี่ถึงก่อนไว้ก่อนครับปึ๊บนี่ถึงแล้ว ทางซ้ายมือสุดจะเป็นทางลัดนะ ตอนใกล้จะถึงเส้นชัยอ่ะ โอเคนี่ก็คือบรรยากาศคร่าวๆเลยแล้วเราก็ชนะ3ตาติดแสดงว่าเราอะโหดจริงนะ โอเค ก็โอเคนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพามาดูตั้งค่ากันว่าภาพมันสวยขนาดเนี้ยแล้วผมปรับสุดไหมมาดูกันนะ ชึบ โอ้โหนี่แค่ปรับแค่ไอ้นี่เองนะระดับกลางเองนะมีโลระดับกลางระดับสูงอันนี้แค่ระดับกลางนะถ้าอันต้าเครื่องผมระเบิดนะครับผมก็คงจะปรับได้แค่นี้นะแต่แค่นี้ผมก็สนุกแล้วจริงๆก็โอเคนะฮะท่านผู้ชมสำหรับใครชอบเกมนี้นะใครชอบเกมแข่งรถก็ไปหาโหลดกันได้นะครับผมเขาไม่ได้จ่ายผมแม้แต่บาทเดียวนะครับผมเลยไม่พูดชื่อเกมครับแต่จริงๆผมก็จำชื่อเกมไม่ได้ด้วยแหละ ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของช่องเราด้วยนะครับผม ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้นะครับ หรือใครชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืม กูบอกไปเลยดีกว่า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมจะว่าผมจะไปบิดต่อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม